วันนี้เป็นวันที่8ตุลาคม2,533ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าการบันทึกเสียงเพื่อให้พระทำเป็นหนังสือไม่ติดต่อกันท่าน,นี้ก็เพราะว่าร่างกายไม่สบายเป็นระยะระยะไหนป่วยมากระยะนั้นก็หยุดวันนี้พอมีแรงขึ้นมาบ้างก็ขอทำต่อเริ่มที่18 <c oughs> เป็นว่าในระหว่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะทราบว่าตอนออกกลางโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอัลเบอเซียกำลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกันคืออิรักฝ่ายหนึ่งกับหลายประเทศฝ่ายหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันก็นคล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่งอเมริกาอังกฤษอังฝรั่งเศสอีกหลายประเทศร่วมกันแต,แต่ว่าสงครามคราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างก็ตั้งท่าต่างทนต่างก็เตรียมพร้อมที่จะรงมือซึ่งกันแล้วคำพยากรณ์ก็จะมพยากรณ์ว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่ถ้่าว่ามีหนังสือเล่มหนึ่ง <c oughs> เขาให้ชื่อว่าชื่อบุบรนะออตราดาเราจมไปทราบนะอ๋อนตราดาบุตรนตราดาบุตรนะเขาสงครามร่วงหน้าไว้ถึงสองพันปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคิสตศักราชหนึ่งพเก้ารอยเก้าสิบจะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมากแต่ความจริงหนังสือทีอ่เอามาก,ก็ไม่ได้อ่านเขาให้มาเมป็นการอ่านผ่านไปนิดเดียวแล้วก็เขาบอกว่าประเทศอเมริกาอาจจะถูกระเบ,บิดนิวเคลียร์แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้นรวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาและระหว่างศาสนากับศาสนา คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามเพราะว่าอย่างนั้นนะตามที่หนังสือว่าและตามที่คนบอกอาตมาก็ไม่ได้อ่านชัตตน้เรื่องของดาบุตรเรื่องอะไรไม่แน่เรื่องของดาบุตรนะ่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขาสําหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศักระยบุตรพุทธจินนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้วก็มาดูคําพยากรณของพระพุทธเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานละอานันท์ดูก่อนอนน์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการไล่แรงจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันคนเหล็กจะตกจากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาหลานให้ประชาชนบุคคลให้พินาศจะมีการล้มตายซึ่งอะไรกันเป็นมากแต่ว่าอนันทะโดก่อนอนนล <c oughs> ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี <c oughs> มันจะถือว่าเป็นการไล่แรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอนันทะโดก่อนอน,น จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่าอนคือดพุทธกาลก่อนคือพุทธกาลมากยักษ์ยักษ์กนอกพระศาสนาจะรบราคิดเราจะรบราข้าวฟันทึ่งกันแล้วกันจะยักษ์นอกพระศาสนานะไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ด้เคารพพระพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันซึ่งกันและกัน <c oughs> ตา่ต่าง่าฝ่ายจะล่มตายกับฝ่ายแล้วมากมากสมณทีพราหมณ์จะล้มตายจะตายไปฝ่ายแล้วครึ่งจึงจะเลิกลากันสําหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักอันนี้เป็นคำพยากรของสมเด็จพระสมณสมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านดาบุฒิคนนี้ก็พยา,ยรยายกรพยายกรณ์ไม่ตรง แต่เขาบอกว่าสองพฤษฤษษิคตักราชส,สองพันโลกจะสลายแต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลายพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด5,000ปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงมีกรไว้ที่พระธาตุดองกิติข้างหนึ่งกับทรงมีกรไว้ที่อดอยมุคลาข้างหนึ่ง ทงตัดว่าชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก <c oughs> จะสามารถทรงอุตสนาไว้ได้ห้าพัน 5, ปีครบห้าพันปีนี่หมายถึงประเทศไทยเป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นที่ดาบุษบอกก็หมายถึงว่าสงครามซี่ตะวันออกกับตะวันออกกลางขอโทษนะ ทีตะวันตกหมายใชาอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆคาตะวันออกกลางสงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทยตอน,นี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าสมบัญญาตรัดว่าก่อนกึงพุทธกาลสิบห้าปีจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันผลเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขณะนันานนก็ปรากฏลูกวิงกลจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างระเบิดเ,เพลิงบ้างทิ้งจากอากาศประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกันเช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อยทั้งทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงเขาแรงระเบิดดันตู้รถไฟเขาไปขี่กันตึกบ้านเรือนลงลําบากมากแต่ว่าสงครามคราวนั้นไปเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์ประดาท่านพุทธบริษัทคำว่าสงครามนี่อาตมาผู้พูดเองก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่เพราะว่าเคยอยู่ในระหว่างสงครามไม่ได้หมายความเป็นอาหารข้าวสงครามคือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตในที่ที่ทรงอยู่ขนาดนั้นอยู่ของเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซล่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูห้วอน้ำมันพร้าวมาทำตะเกียงขอทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ของหายยากโรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสียมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นักเพราะระเบิดจากอากาศก็ดีจะรวดก็ดีหรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้นหาว่าท่านจะถามว่าทําไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวันออกกลางแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจริงต้องตองวะัดระแวงความจริงไม่ได้พูดให้ระแวงพูดให้ทราบตามความเป็นจริงื่อตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออาภาัยด้วยเพราะว่าเป็นการคายคเนมากกว่าอย่างอื่นคิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นในระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงครามก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนาถ้าเคารพกันแต่เพียงภัยนอกก็ดีแต่มาเอินคนที่นับถือพุทธศาสนาและศาสนานั้นๆทั้งสองศาสนาเกิดทะเลาะวิวาทรบราข้าวไฟกันในเขตของเราเขตขวงเราก็ต้องยับเยินไปเหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข ตนักตัอสองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าก่นแหลกนี่ถ้าบังเอิญเคารบกันก็ไม่เป็นไรดีไม่ดีเขาจะชนเรารบเราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบหรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึดเราจะยอมให้เขายึดไหมในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย <c oughs> ้เราความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พิยากรตหลักวิทยาศาสตร์ตหลักอะไรทั้งหมดเป็นในการคาดกัน์เลยว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้นส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุคมันก็หมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น <c oughs> อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะโฟูขึ้นไปรับการสนับสนุนทางการเงินการก,ก,กำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นทาหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลังค่อยไปรักษาเขตอนี้เขตต่อเขตเขตยันเขตเขตทีก่ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทยแล้วเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงแล้วไม่จริงถ้าเกิดจริงนั้นทั้ประเทศไทยทุกจุดทุกภาคก็มีบุคคลที่ืีอศาสนาตรงกันข้ามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ปรากฏว่าศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อนท่าน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือนเขาโต้กันถึงหลักสูตรการศึกษาเหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทนอย่างนี้ก็ต้องมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่งหน้าไว้ไกลมากหรือว่าหลักในการวางแผนล่งหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะไกลก็ได้ <c oughs> ก็เป็นั้นว่าในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นทางด้านตอนออกาตอนตอน,ตอ,น,ตอ,น,ตอ,นออกกลางนี่เศษสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทยต่อไปก็เป็นการเดาอีกเ <c oughs> <c oughs> ขาเดานะไม่จะพูดทำตรงอย่าว่าดูผิดทำไม่ได้เดาเดามันผิดได้ขอเดาว,ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ แต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะวันที่หกวันที่8ดตุลาคม2533แต่กว่านังสือน,นี่จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคมถ้ารกครามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิดในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมืองเอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แนนะ่นักว่ามันจะเกิด ก็อยากจะบนบานสัายกล่าวว่ามันไม่เกิดน่าจะเป็นการดีแต่ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระจินศรีไม่เคยผิดแต่ว่าท่านไม่ได้บอกพอสอเป็นน้ว่าประเทศไทยก็จะถูกหางือท้ายฝนเราอองฝนจากสงครามก็เป็นนว่าเราถูกระอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมันในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบอ้นามันเราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ่ันดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมากสามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำนี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่งจะเป็นเขตของคูตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนอีก พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนๆแต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาตนพุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้อง,งกลัวนั่นก็อย่างหนึง่งก็ว่าเขาประกราศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้างจะใช้นิวตรอนบ้างอาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สําหรับความรู้สึกของพวกพูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ของของท่านทุกชิ้นที่ผิดออกมาถ้าบอกว่าการลังสีต่างๆได้ทั้งหมดหลังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายกระทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ที่จะทําให้นะเกิดเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศ2521 ถ้าท่านทําทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่ากเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลยรังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้เขาบุคคลที่มีของที่ท่านที่ท่านทําให้ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเองก็แล้วกัน <c oughs> ของนั้นจะขอบอกว่าเป็นในในเอาตรงตรงเลยก็ได้คือพุทธานุสตินั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุโทโธเวลาให้ใจเข้านึก,กว่าพุทลาใ,ใจออกนึวกว่าโธก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม,ใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุโทโธก่อนถ้านที่ฐานขอความปลอดภัยก่อนจะไปก็เสกน้ำลายเรียกกำลังก็พุโทโธสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไปถ้าอยู่บ้านก็ได้ภายอันตรจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมไตทรงทํำไว้ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านโมตะสะสามครั้งแล้วก็ว่าวุทโธเหมือนกันแล้วก็ให้่ายให้ปลอดภยัยอย่างนี้จะปลอดภัยอย่างสังสีต่างๆแม้แต่สะกิดเขาระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าถนานหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่เรื่องคุยกันนะถ้าบาังเอิญเวลานี้มีอีรักตั้งท่ายันอิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคนสิบล้านแต่ว่าอิรักอิร่านนี่รบก,กันมาประมาณ8ปี พออเมริกาส่งกําลังเข้ามาในอ่าวปอ์เซียอิรักอิหร่านดีกันชิปพื้นที่ที่เขาอิหร่านที่รักคิดได้กี่พันตารางไมล์ก็ตามคืนให้หมดลอยเช่นเลยให้หมดเวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิหร่านเป็นมิตรกันอิหร่านกับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอมาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎขอว่าศาสนานี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่นอ,อีกหนึ่งประเทศอิรักอิรานอิรานนี่ก็ไม่เฉลี่นเหมือนกันหนักเหมือนกัน <c oughs> แล้วต่อมาอจะลืมว่าสายเลือดที่เลื้ยร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนาคนที่นับถือพระศาส,สนาร่วมกันอาจจะร่วมมือกันภายหลัง อย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นขึงงตรงกับคำายากรณ์ของพระท่านหลังวันในปีที่ยวนแตกอเมริกาหน,นีกลับบ้านปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหมท่านบอกว่าคําว่าสงครามโลกยังไม่เกิดคําว่าสงครามโลกหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวก ร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีทันระวังแลหว่างฝ่ายต่อฝ่ายก็ตีกันรบกันยานี้เรียกว่าสงครามโลกแต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางถ้าบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลางเขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อยร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สองแต่ว่า ท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดาวมดว่าคือแม้ว่าอ,อาอเมริกาก็จะอาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้คือไม่ได้ถามรงความเมืคำยากรของท่านที่พยากรว่าจะเกิดทิศตะวันออกกลางก็ตรงแล้วเวลานี้ตะวันออกกลางกําลังจะมีสงครามอย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบรัดกันขึ้นมาการถูกบีบเป็นบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านสมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดีที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็เพราะการถูกบีบพันจากโลกตะวันตกเนื <c oughs> ่อหลายหลายประเทศที่เรียกว่าสันติบาตชาติในเวลานั้นทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติกับต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางกางแกล้ง,ลงถ้าไม่รบก็อดตายมีความจำเป็นต้องรบหมายถึงว่ายอมเสี่ยงยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตายตอนนี้การรบความตายมันเกิดจะเกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่มที่เป็นทหารและบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิด คนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นไม่จะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบเรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักกับอิหร่านที่กำลังจับมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิมเขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมากบางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทย เพราะนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์เ <c> จ <oughs> ่จากท่านมันเอกน,นรงกิติการจท่านบอกว่าใครแหละพันเอกคาตาดาฟี่ั้งอานชื่อผิดก็ถ้าพูดชื่อผิดขอภัยด้วยท่านเคยไปเจรจาก,กันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลยแต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยดุย่งโดยแต่ที่ยุ่งนั้เป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเขาเเขาเป็นของผสมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่งเขาหวังสี่จังหวัดแต่ความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้เขาจะก็จะเอาอีกแปดจังหวัดถ้าแปดจังหวัดได้เขาเอาอีกสหกจังหวัดพร้สที่เขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทยความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททัลายถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต้องจำเป็นต้องเสียดินแดน เรื่องเสียเฉเพราะจะไม่มีแน่นอนมันต้องเสียกันเลยไปเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้วแต่ที่พูดนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริงสมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้นเี่ที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะเป็นแต่เพียงว่าท่านอรงค์ท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขา ประธานาธิบดีขเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขามาได้ยุ่งเป็นเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไม่ได้เหมือนกันกรมงความหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงเราจะเป็นยังไงบ้างราการแรกเรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อนเอาสงครามในด้านที่ตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ เราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจ,จ,จะเหลือใช้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมากการเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังอ้ที่พูดนี่ก็ขอเดาคิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ำมัน ร็งความว่าเป็นถังน้ามันถังใหญ่จริงๆนะ่ะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจริงเขาก็มีน้ำมันเขาหยุดสูงกว่าเราประเทศพม่าก,ก็มีน้ำมันอินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยละ่ะอยู่กลางทําไมจะไม่มีน้ำมันหรือเวลานี้การจอดน้ำมันการดูดน้ำมันเขาบอกว่าได้น้อย แต่ตามความรู้สึกของผู้พูดและตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ำมันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่ก็แจ้งมาข้อ,อนี้ยาเท็จจริงประการใดผู้ว่าทราบแสดงแต่หนังสือพิมพ์แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อยก็ก็ยังมีไหลหลุมที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอกับเชิงพาณิชย์ ไม่ยอมดึไม่ยอมโดดขึ้นมานี่ก็เป็นินลาเขาพ่อค้าเป็นของธรรมดาถ้าได้กําไรน้อยเขาจะไม่เอาแล้วมาพูดอีกทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาเรื่องวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้วมีความชำนาญพอแล้วและก็กําลังกําลังจะเจาะก่อนทนงสีนที่ออกคงเจาะแล้วละมั้งเจาะนอกราชที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิม จะนำกาดบรโรมกันเข้าทอดเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้ไปมีปริมาณสงูงนี่ถ้าบาังเอิญรัฐบาลท่านว่านายทุนท่านใดท่านหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี่ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขาเอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่ง อันนี้พูดนี่เป็นการสมมติกันนะอย่าเชื่อทำไมไม,ไม่ไม่สมควรเชื่อเ<อ>พราะเป็นความความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพอเพอดานของถังน้ำมันซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจักรวาลมันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งต่าหากคือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมัน จีิก็เช่นเดียวกันแมแล้วก็พม,กกม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกันอุไนก็เหมือนกันมันเป็นถังถังเดียวกัน <c oughs> ถ้าโงเอิบเลเราจะเจาะอย่างอังกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือเจาะลงไปลึกลงไปใ,ใต้ดินถึงหกกิโลเมตรก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอ แต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่งมีน้ำมันพอจะเจาะได้ก็ลองเจาะสกหกกิโลเมตรถ้าเจาะสักหกิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใดเรื่องนี้ก็ลองถามท่านผู้รู้ท่านหนึ่งท่านมีความชำนาญในด้านนี้มากก็เรียกว่าด็อกเตอร์ส,รรพสัพพศาสตร์ ท่านดตร์สัมปชัท่านบอกว่าถ้าเจาะลงไปถึงหกกิโลเมตรในในถังน้ํามันที่มีพื้นแผ่นดินหนาไม้ความมาเปลือกไม้ความวาหลังถังนั้นลึกลงไปจอองเจาะลงไปแค่สามกิโลเมตรจะถึงปากถึงผิวถังน้ํามันเป็นหลังคาน้ํามันถ้าถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตร ไอท่อที่เจาะลงไปนั่นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตรถ้าเจาะในที่ตื้อในที่บางจุดที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนักณที่นี้ถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตของน้ำมันประมาณสองกิโลเมตรถามท่านดรสปรสารถามว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ยจะถ้าทำอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปี ท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเอาสามสิบเท่าของปัจจุบันใช้ไปห้าพันปีน้ำมันยังไม่หมดปริมาณยังไม่ลดนีด่บ,บรรดาท่านผู้อ่านนะท่านผู้ฟังถ้าบังเอิญท่านด็อกเตอร์สับศาสตร์ธรณีายากรตามความรู้ของท่านถ้าตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่จนอย่างอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีนะ้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกพราน้ำมันถูกแล้วจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวยอรบอันดาท่านพธบริษัทหลายเราคุยกันมาวันนี้ก็ป่วยเจอเกรงว่าเล่มที่สิบแปนี่จะไม่ครบทำให้แล้วบ้างตามสุนคนถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็รบกรนมาทำเมื่อหันไปดูเวลาแลืวเวลานาทีเสร็จ ขอขอเตือนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพรผู้เปชาวพัะองสมเด็จพระบรมโลกประเทศว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสงคราม,มขอยืนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลกเราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกแล้วก็เรานักเศรษฐนักเกษตรศาสตร์ก็ดีนักเกษษรศาสตร์นี่จะมีโชคดีมาก คือจะโรวยข้าวจะแพงพอจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะ, mm hmm. จ,ะจะร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาแต่พุทธบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความอดมสมบู mm hmm. รณ์เาะเวลานี้เกือเวลนัยยี่สิวินาทีขอลาก่อนขอความสุบสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล mm hmm. จงงมีแต่บรรดาแา่พุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้บฟัง,ฟง,ฟงทุกท่านสวัสดี